นี่น้องโน้ตวันดีซีฟู้ดมาต้อนรับเช่นเดิมนะครับ ก็พยายาม
เกาะพะยามค่ะ วันนี้บริการดีมากนะคะ วันดีซีฟู้ดมารับถึงท่าเรือเลย
เบ็ดยังอยู่แต่ไกลหัก
ไม่มา
โอ้ย
ไปเอารถมาใส่กัน ไม้ก็
ถึงแล้วนะจ๊ะขอพยายามโอ้
ไปเราไปเอารถแล้วก็เดี๋ยวไปหาที่พัก
ใช่ ห้าห้องมี
นี่วันนี้เรามาพักกันที่บลูสกายนะทุกคนวิวก็จะเป็นวิวหน้าท่าเรือแบบนี้เลยทุกคน แต่ว่าตอนนี้น้ำมันลงอยู่ถ้าน้ำขึ้นคือมันจะสวยกว่านี้นั่นคือบลูสกายแล้ว เดี๋ยวเราพาไปเช็คอินเข้าห้องก่อนแล้วเดี๋ยวจะออกมาหากับข้าวกินเนี่ยก็จะมีเรือคายักให้พายทุกคนแต่ว่าน้ำมันลงอยู่แต่ถ้าน้ำขึ้นก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน นี่วิถีสายมูนะคะเรากำลังเดินทางไปแก้บน
แก้บนค่ะ
<laughs> นี่แล้วเขากำลังทำ
ทหารค่ะ
มาเกาะพยามนะพ่อตาหินขาวนี่ ขออะไรอ่ะได้หมด
ขอแล้วสิ่งสำคัญคือต้องมาแก้นะคะ
แต่ต้องมา
ใช
ไปกัน
แก้นะ
่ไปแล้วพอดีเขาทำถนนใหม่พอดีก็เลยต้อง
ค่ะ
เดิน <laughs> นี่วัดเกาะพยามค่ะทุกคน
ถึงแล้วนี่คือวัดเกาะพะยาม
นี่
ค่ะ
แล้วนี่ก็คือพ่อตาหินขาว
คุณต้องถอดรองเท้าก่อน
นี่นะคะพ่อตาหินขาว นี่ก็คือทางลงออกไป ก็จะเห็นทะเลตรงนั้นก็คือเป็น โบสถ์กลางน้ำนะคะทุกคน นี่นะคะเราก็กำลังแก้บนนะคะ เป็นผลไม้
ราคาหลังจากเสร็จกิจธุระเสร็จนะคะ เราก็จะมาทานมื้อเที่ยงกันค่ะ แน่นอนค่ะว่าต้องฝากท้องไว้ที่ร้านอาหารวันดีซีฟู้ดเลยค่ะทุกคน ต้องขออนุญาตอัดเสียงนะคะ เนื่องจากว่าในคลิปติดเสียงเพลงนะคะ กลัวเรื่องลิขสิทธิ์เนาะร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ไม่ว่ามากี่ครั้งก็ต้องมาฝากท้องไว้ค่ะ คืออร่อยทุกเมนูเลย เป็นอาหารทะเลนะคะ บอกเลยว่าสดมากค่ะทุกคน เราสั่งมาด้วยกันหลายเมนูมากเลยค่ะทุกคน จริงๆ มีอีกหลายเมนูที่ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ ก็มาเติมพลังก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าห้องนะคะทุกคนนี่หอยนางรมน่ากินมากแก คือมันแบบสดมันอร่อยมันแบบเฮ้ยเห็นแล้วอยากกินอีกรอบนึงอะส่วนร้านก็อยู่ใกล้กับท่าเรือเกาะพะยามเลยค่ะ ลงจากเรือนะคะ แล้วก็ตรงเข้ามานะคะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปให้สุดค่ะ ก่อนจะถึงบลูสกายรีสอร์ทนะคะร้านจะอยู่ทางขวามือเลยค่ะทุกคน ลองไปฝากท้องไว้สักครั้งหนึ่งนะคะ แน่นอนรับรองเลยว่าจะต้องติดใจต้องไปซ้ำแน่นอนค่ะทุกคนอ่ะก็ขออนุญาตเติมพลังก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมในตอนบ่ายกันต่อนะคะทุกคนอ้อและอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาไม่ได้มีแค่บริการอาหารนะ ยังมีรถให้บริการด้วย
มาแล้วค่ะวันนี้เราพักที่หรูนะคะ คือมานอนที่บูสกายเป็น2ชั้นทุกคน พี่บอส
ฮัลโหล เข้าห้องพักนะคะ พักผ่อนตามอัธยาศัยเดี๋ยวไปเที่ยวเราจะเอาภาพสวยๆมาฝากนะคะ
ห้องดูห้อง เธอ
ตอนนี้น้ำลงอยู่เดี๋ยวให้
ตอนนี้น้ำลงอยู่แต่เดี๋ยวน้ำขึ้นอ่ะมันจะขึ้นมาแล้วมันแบบสวยมาก
ดูตอนน้ำขึ้น
feel แบบเขาบอกว่ามาลดีฟเมืองไทย
ถ้าแสงแดดจ้าๆนะอย่างเงี้ยจะเป็นสีฟ้าหมดเลยน้ำที่นี่จะใสมาก
อะไรแบบนี้ แล้วก็มี
ดูห้อง โอ้ว้าว
มากอันนี้เป็นอะไร อ๋ออันนี้มันเป็น อ๋อ ดูห้องน้ำค่ะ หรูหรามากแล้วก็ โอ้ยเขามีกระเป๋าให้ด้วยสำหรับแบบว่า อุ้ยดีอะเขามีกระเป๋าให้ ใส่บิกินี่แบบไปเปลี่ยนแล้วในสระจริงๆเขามีสระว่ายน้ำด้วยเดี๋ยวค่อยพาไปดูสระว่ายน้ำนะทุกคน
ไปใช้ฉุกเฉิน
อันนี้คือผ้าเช็ดหัวไม่ใช่ โอ้ย เมื่อคืนนี้เรากิน ดึก โอ้ยป้าได้เลย โอ้ยได้เลย
ชิวๆโอ้โห
นี่คืนนี้เราจะนั่งป๊อกกันตรงนี้
<laughs> สวยมาก
มันมีห้องสองแบบนั้นก็จะเป็นสองชั้นถ้าตรงนู้นก็จะเป็นแบบนี้ <laughs>
ผมก็สำรวจ
ตอนนี้เราเข้ามาที่ห้องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะออกไปหาคุณแม่คุณพี่นะคะ เพราะว่าคุณแม่คุณพี่เขาก็มา เที่ยวเกาะพะยามด้วยเหมือนกัน แต่ประเด็นคือฝนตก ตกทำไมก่อนไม่เข้าใจ คืองงมาก อยู่มาหลายวันไม่ตก มาเที่ยวปุ๊บเท่ากับตก งงใจ
โอเค
ทุกคนลืมอัปเดตนะคะ หลังจากที่ดิฉันแว้นมอเตอร์ไซค์ไปหาคุณแม่เสร็จแล้วก็เราก็ไปเล่นน้ำกันค่ะ แล้วก็กลับมาที่ห้องตอนนี้น่าจะเป็นใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปดูคอนเสิร์ตนะคะ festival ไปดูกันว่ามีใครมาบ้างไป แล้วเข้ามาในงานแล้ว
มาพี่ถ่ายให้มา
มีของกินเต็ม เลย ริมทะเล ของกิน นี่ทุกคนนี่คือหินทะลุเดี๋ยวพาไปดูหินทะลุ นี่หินทะลุ นี่ทุกคนงานจัดอยู่ตรงหินทะลุเลย โอ้ยาวไปนู่นเลย
And now the time for this special occasion and crowd together. Let the media get the picture and let's go. In the beautiful moment of memory, invite the sun for the foreigner and in the world. Ranong Province and Korea,
เย้
the famous in the world.
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดงานที่ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามมากๆนะครับผมสมกับความตั้งใจของคณะผู้จัดงานนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะพะยามของจังหวัดระนองในครั้งนี้นะครับ
ทุกคนตอนนี้คือกลับมาถึงห้องแล้วนะ เป็นเวลา 1:30นะทุกคนคือแบบ ปาร์ตี้แบบสนุกมาก สนุกแบบสนุกมากแก สนุกจนแบบว่าไม่ได้เอามือถือขึ้นมาถ่ายไม่ได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลย คือแบบกำลัง enjoy กันกับตรงนั้นนะคือแบบสนุกมากทั้งลุลาทั้งวงกันกันเองวงอะไรกางเกง แล้วก็มีดีเจคือแบบสนุกมากแก โอเคเดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคนแล้วก็จะเตรียมตัวเข้านอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันพรุ่งนี้เช้าทีเดียวเลยดีกว่านะคะ
ครับผม
ตื่นแล้วค่ะทุกคนโอ้ยสภาพหน้า มาก ตื่นแล้วค่ะ8 โมงกว่าเลย เดี๋ยวจะไปกินข้าวเช้าทุกคน อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนเราก็จะเช็คเอาท์นะคะแล้วก็ไปหาที่ถ่ายรูปเอ๊ะหรือว่าไปหาข้าวกินเอ๊ะหรือว่ายังไงก็เดี๋ยวตามดูกันค่ะเดี๋ยวไปเช็คเอาท์ก่อนนะ นี่หลังจากเราเช็คเอาท์จาก ที่พักเสร็จนะคะเราก็มาทานข้าวกันค่ะที่เดิมนะคะทุกคนนี่ หมึกไข่ทอดกระเทียมไข่เจียวแกงส้ม ห่อหมกปลาอินทรีผัดผัก นี่
น้องพากลับกี่โมงอะ
กลับแล้ว
11 โมง แล้วเหรอ อืม
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปกันที่อ่าวกวางปิ่นนะคะ โดยมีคุณพี่คุณแม่เสียงเป็นพี่คุณแม่ไปด้วยหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วเวลามันเหลือเพราะว่าเราได้เรือกลับรอบเย็นนะคะทุกคนไป
โอ้ยมีตู้
จ้า ผู้ร่วมผจญไปในครั้งนี้ เริ่มเข้ามาในป่าแล้วนะคะถนนก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เริ่มแล้วค่ะทุกคน เริ่มแล้ว
บิดบิดเบิ้ลเบิ้ลบิดบิดเบิ้ลเบิ้ล
บิดบิดเบิ้ลเบิ้ลบิดบิด
บิดบิดเบิ้ลเบิ้ล หมอ
ขึ้นควนไม่พอต้องลงควนอีกจ้ะ อันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นผู้หญิงเขาแล้วนะคะเพราะให้ผู้ชายไปรับอยู่
นี่ถ้าปล่อยนู้นกูลงเขานู้นแล้ว
ทางขวานะ ทางขวา เรียบร้อยค่ะทุกคนนี่
ไม่เราอยากเห็นความสวย
นี่
อุ้ย
ระวังนะยายรัต
ทั้งทรายทั้งน้ำ
ตอนลงนะกูบอกเลยนะโคตรสบายเดี๋ยวตอนขึ้นนะเจ็บขามาก
เจ็บขามากใช่แต่ว่าพอทางเรียบๆมันเดินสบายมากเลย
ฉันก็เลยต้องมาจอดข้างใน เราไปดูน้ำทะเลกันค่ะ
เจ็บมันหา
อุ้ยน้ำเย็นน่ะ
อ๋อ
ทุกคนกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่เช็คเอาท์ไปกินข้าวนู่นนี่ก็ขับรถเล่นแล้วก็ กลับบ้านนะคะทุกคนก็ คือที่จริงอ่ะมันมีกิจกรรมแบบ เยอะมากแต่ด้วยความที่ว่าเรา enjoy กับมันเราสนุกกับมันนะตอนนั้นน่ะก็เลยไม่ได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลยอะทุกคนต้องขอโทษด้วยนะก็ถ้าใครชอบ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย